สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพและลูกๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้มาเจอคุณครูพี่ตู่อีกแล้วคุณครูพี่ตู่จะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้คุณครูพี่ตู่จะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนะ ปิ้ง เรื่องหลอดหมุนได้ยังไงล่ะคะ
ว้าวหลอดหมุนได้
ก่อนอื่นเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะจ๊ะ หนึ่ง ขวดน้ำ สอง หลอดดูดเด็กๆจะใช้หลอดสีอะไรก็ได้นะคะหลอดอะไรก็ได้แล้วแต่และสามกระดาษทิชชู่ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วตามคุณครูพี่ตู่มาทดลองเลยจ้าขั้นตอนแรกนะคะคุณครูพี่ตู่จะนำหลอดวางบนฝาขวด แล้วเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่เห็นจะหมุนได้เลยค่ะคุณพี่ตู่ค่ะ
เมื่อกี้ เด็กๆสังเกตไปแล้วใช่ไหมคะว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยสำหรับเจ้าหลอดบนฝาขวดคราวนี้นะคะคุณครูพี่ตู่จะใช้กระดาษเช็ดชู่ มาทำอะไรล่ะอ่า คุณครูพี่ตู่ก็จะใช้กระดาษเช็ดชู่ ถูหลอดนะคะเอ๊ะเราจะถูหลอด มากไหมหรือว่าน้อยไหมเดี๋ยวเราถูสักสิบครั้งนะคะเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะลูก
หนึ่ง สอง
สาม
สาม สี่
สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าสิบแล้วนะคะแล้วคุณครูพี่ตู่ก็จะค่อยๆวางลงไปและคราวนี้ดูนะคะ ว่าเกิดอะไรหรือเปล่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ว้าวหลอดมันหมุนได้ยังไงคะเนี่ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ
เด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหลอดหมุนได้ยังไงหลอดหมุนหมุนตามมือของคุณครูเพราะว่าเกิดไฟฟ้าสถิตยังไงล่ะคะ
และไฟฟ้าสถิตคืออะไรล่ะคะ
ไฟฟ้าสถิตก็คือความไม่สมดุลของกระแสไฟฟ้าเช่นการผลักกันดันกัน แต่จะไม่เกิดประกายไฟค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เห็นไหมคะการทดลองง่ายๆที่เด็กปฐมวัยทุกๆคนสามารถทำได้ และการทดลองนี้ก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆที่พ่อแม่สามารถจะให้เด็กทำได้ที่บ้านวันนี้คุณครูพี่ตู่นำการทดลองหลอดหมุนได้มาให้เด็กๆแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ